อันนี้เขามาแจกนะครับ อันนี้
ผงธูปมงคลค่ะ
อะไรนะ
ผงธูปมงคลจาก
ผงทูบมงคลจากใครครับนี่
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมอันนี้คือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นบริวารค่ะ
เป็นบริวารเจ้าแม่กวนอิมนู้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่นู้นนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้บริวารเจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับโอ้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ มาให้ให้พรสิริมงคลนะครับ อันนี้ขอผงทูบผงทูบสิริมงคลนะครับ อันนี้บริวารนะครับ บริวารที่น่ารักนะครับ ชื่ออะไรครับ บริวารอ๋อโอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับมา มาทำเพื่อเจ้านะครับ อันนี้บริวารอีกองค์หนึ่งครับ อันนี้บริบริวารน้อย อันนี้บริวารบริวารสาวนะ
บ้านเรานะคะ
เอาบริวารบริวารสาวสวยนะครับ ชื่ออะไรครับบริวาร เอออย่าอย่าอย่าทานลูกอมเยอะนะครับ
ค่ะหมากฝรั่งค่ะ ไม่ได้ทานลูกอม
เออ
ทำบุญกับองค์เจ้าแม่
นะครับโทษทีครับนะครับ อันนี้ขบวนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีเรียกบอกบริวารนะครับ สาวน้อย
เขาโดนใจหมด